สวัสดีค่ะ มาตามคำเรียกร้องวันนี้บีจะพามายิมค่ะ อันนี้คือในห้องแต่งตัวผู้หญิง สำหรับยิมอันนี้นะคะ มันจะเป็นที่บีมาออกประจำนี่ก็คือมันจะมีห้องสำหรับผู้หญิง แล้วก็สำหรับผู้ชายนะคะ แล้วก็แต่ว่าห้องพื้นที่สำหรับผู้ชายที่เขาเล่นกันอ่ะ คือผู้หญิงก็ออกไปเล่นได้ แต่ว่าผู้ชายเข้ามาเล่นในห้องผู้หญิงอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวบีจะพาไปดู ตอนนี้ขอแต่งตัวดีก่อน นี่ประมาณนี้เลย อันนี้ไง เสื้อตัวนี้ไงที่ได้มาวันนั้น ก็คือมาใส่เล่นในวันนี้ <laughs> โอเค โอเค นี่บีมาเริ่มอันนี้ก่อน เริ่มด้วยการเดินก่อน อันนี้เจ้าเดิมเจ้าเก่าที่สุดที่รักของบี <laughs> อันนี้คือพี่พา ส่วนมากเราจะเริ่มอันนี้ก่อนแหละพูดถึงเราค่อยไปเอาอย่างอื่น ก็คือให้มันเรียกเหงื่อนิดนึงอะเนาะ โอเคนะคะ อันนี้มันเป็นของผู้หญิงเนาะ เฉพาะผู้หญิงของผู้ชายอยู่ข้างนอกฝั่งนู่น มันจะเป็นที่ใหญ่ โอเค ถ้างั้น เดินก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน ค่ะ อันนี้เริ่มเดินก่อน บีจะเดินแค่ 3.0 ก่อน คือแบบค่อยๆค่ะ เผาผ่านไปละ 5 แคลอรี่ อันนี้ของพี่พา 4.6 ป่ะ 4.6
ความสูง5นะ
คนนี้มาเกือบทุกวัน <laughs> แต่บี เว้นว่าง แล้ว
เดี๋ยวแม่ตากันนะ50จริงนะ
ให้พี่เขาเล่นให้ดู อย่าให้ตึง ใช่ อันนี้คือเครื่องถัดไปที่บีจะเล่น แต่ว่าพี่เขาเล่นอยู่บีอาจจะไปเล่นเครื่องอื่น นี่บีจะมาเล่นเครื่องนี้ เครื่องนี้คือ มันเป็นแบบนี้นะคะ ไม้หน้าอกเท่านี้มันก็สามารถปรับได้นู่นนี่นั่น อันนี้ก็จะได้ช่วงสะโพกช่วงอะไรอย่างนี้ เครื่องนี้พี่จะเอาตูด
เอาเต็มตัวหรือเปล่า
เออ โอเคแล้ว เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวบีจะไปต่อที่บ้าน จะไปต่อแบบว่าคือแบบไม่ต้องใช้เครื่องไงใช้แบบธรรมดา นี้ประมาณนี้ ไปต่อกันที่บ้านโอเค มาค่ะกลับมาต่อกันที่บ้านที่บีไปเล่นที่ฟิตเนสเพราะว่ามันมีอุปกรณ์นะคะที่สามารถเล่นแบบช่วงขาช่วงสะโพกช่วงตูดอะไรอย่างเงี้ยลงไปแต่ว่าคือที่บ้านบีมีแบบ อย่างเงี้ยนะคะที่บ้านบีมี อันนี้คือที่บีเล่นประจำที่บ้านแล้วก็อันนี้คือ พี่สาวสามีซื้อให้ นะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือดีนะบีว่า อันนี้มันเล่นยังไงนะคะคือเล่นได้หลายแบบเลยเดี๋ยวบีจะเล่นให้ดูอันนี้ ก็คือใส่ขาค่ะใส่ขาเข้าไป นะคะ แล้วก็ดูข้างๆก็ได้ เนี่ยค่ะคือมันจะได้แบบช่วงตรงเนี้ยช่วงตรงเนี้ยอันเนี้ยบีเล่นบ่อย เนี่ยค่ะ เห็นนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ยอย่างนี้หรือไม่ก็ นอนลงไปเลยนะคะ นอนลงไปเลย แล้วก็ อย่างนี้ นะคะ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย คือจะลงให้มันต่ำเลยก็ได้อันนี้บีทำให้ดูเฉยๆแต่วันนี้บีจะไม่ทำท่านี้บีจะยกแค่แบบแค่นี้ คือบี เดี๋ยวนะ ลืมให้ดูท่าที่บีถนัด เดี๋ยวบีชอบท่านี้เดี๋ยวขอเก็บกางเกงก่อนเดี๋ยวจะเห็นพุงน้อยๆของบี นะคะ อันนี้บีหัดนานมากเลยนะ คือมันลงไม่ได้สักทีอะนะคะ ต้องทำ เว้ยเห็นไหม เอาใหม่ คือประมาณนี้เลยอ่ะบีชอบท่านี้ แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วค่ะ เหนื่อยอะ บีบอกไปคือบีอยากจะได้เฉพาะช่วงนะ บีก็จะยกแค่แขนแค่นั้นเองนะคะ เอาแค่แขนก็พอ นะคะ เนี่ยประมาณนี้คือแบบคือเล่นยังไงก็ได้อะคือแบบมันก็โอเค แล้วก็ ถัดไปเลย คือจริงๆแล้วมันมีหลายท่าแหละที่บีเล่นน่ะพูดถึงอะก่อนหน้านู้นน่ะบีก็ดูจากใน YouTube ดูจากอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้ก็ไม่ต้องดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ บีมีอยู่แค่อันเดียวอันนี้ก็มีอยู่แค่อันเดียว อันนี้บีเอาไว้สำหรับไอ้นี่นะคะเวลาบีเดินน่ะบีชอบอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย นะคะคือแบบให้มันตรงอ่ะ เนี่ยค่ะคือย่อๆลงไปอ่ะคือแบบมันจะได้เฉพาะช่วงขาแล้วหลังจากนั้นถ้าเราได้เสร็จปุ๊บ ทำท่าเนี้ย บีจะเดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ30ครั้ง30ครั้ง นี่นะคะย่อลงเท่าที่จะย่อลง ได้นะคะแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่บีทำบ่อยก็คือ ย่อลงแบบนี้ ขึ้นมาแล้วก็เตะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดิน ย่อลงแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ เตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีหลายท่าแหละพูดถึงอะ แล้วก็มาเล่นฝั่งนี้ บีเป็นคนแขนเล็กอะแขนเล็กมากเลยนะ เนี่ยค่ะ แต่คือเราไม่ต้องแบบเอาแบบหนักมากมายอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะฉีกอะคือแบบบีก็เล่นอย่างเงี้ยของบีไปเรื่อยๆอะ เนี่ยค่ะ คือเรามีอันเดียวเราก็เล่นข้างเดียวไปก่อนอะไรเงี้ยเล่นทีละข้าง นี่นะคะ ฝั่งนี้เราก็มาเล่นอีกที อย่างนี้ก็ได้ คือบีจะไม่มีกฎแบบตายตัวว่าบีจะเล่นอะไรยังไงแต่กฎตายตัวที่บีเล่นก็คือแต่ละท่าค่ะ15 ครั้ง คูณ3ก็คือ15 ครั้งแล้วก็พัก นะคะแล้วก็ทำ15 ครั้งก็คือ3 รอบอะค่ะก็ เรียงง่ายไว้อย่างเงี้ย3 รอบนะคะ แล้วก็ จะมีท่านี้ที่บีก็ชอบเล่นอันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะได้ตูด เนี่ยค่ะท่าเนี้ย ท่านี้พี่ก็ชอบเล่น แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ท่านี้ แต่นี้มันหนักแค่กิโลเดียว จริงๆมันควรจะแบบ2 กิโลครึ่งอะไรอย่างเงี้ยกำลังโอเค เนี่ยนะคะ อันนี้บีทำให้ดูเฉยๆเดี๋ยวบีจบวิดีโอแล้วบีก็ซัดต่อ คือ ผู้หญิงยุคนี้มันต้องแบบว่า firm ๆอะไรอย่างเงี้ย มีกล้ามมีตูด คือแบบไม่ได้เชิงแบบบีก็ไม่ชอบที่มันเป็นแบบมัดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่บีชอบแบบให้มัน firm แค่นั้นเองอะคือแบบไม่เหลวไม่อะไรอย่างเงี้ย คือบีชอบไม่เหลวไม่อะไรดูสิคะ <laughs> โอเค บีไปต่อถ้างั้นอะเพราะว่ามันยังไม่ได้เหงื่อเท่าที่ควร จริงๆแล้วบีมีนาฬิกาที่แบบ สำหรับ ออกกำลังกายด้วยค่ะ แต่ ตอนนี้หาไม่เจอ อยู่ไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้ไปเล่นกับพี่เขามาได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็เลยแยกย้ายปกติ2 ชั่วโมงค่ะ ก็เลยแยกย้ายกันกลับ ก็เลยว่าบีว่าเออเดี๋ยวบีจะมาเล่นต่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เล่นไปก่อนก็กลับมาต่อที่บ้าน แต่ถ้าบีไม่ได้ไป ยิมเลยอะไรอย่างเงี้ย บีก็เล่นที่บ้านของบีสามีก็นั่งทำงานบีก็เล่นของบีไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะนอนหลับสบาย โอเค ถ้างั้นอะ บีไปแล้วนะคะ ไว้เจอกัน ในคลิปถัดไป อันนี้คือคลิปตามคำขอไงที่แบบขอมาคือแบบเอออยากให้บีเล่นแบบ ไปพาไปยิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าที่นู่นว่าที่นี่เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค คลิปหน้าก็คงจะเป็นนั่นแหละค่ะ รีวิว ช็อปออนไลน์ไม่ใช่รีวิวช็อปออนไลน์ช็อปออนไลน์โอ้ยปากแห้งมาก โอเค ถ้างั้นน่ะหันมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะทุกคน ร่างกายจะได้แข็งแรงแล้วก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีด้วย โอเค งั้นบีไปแล้วนะ บ๊ายบาย